ช่วงอาสาพายิ้มวันนี้นะคะพี่จุ๋มปอยเด้งจะพาไปดูแรงศรัทธาที่ผู้คนมีต่อพี่ไข่หรือว่าไอ้ไข่ไม่มีตกเลยนะคะที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานีแต่ผู้คนที่ไปที่นี่เขาจะมีท่าทางแบบพิเศษอยากรู้เหมือนกันว่าทำอะไร
เอาละครับไปอาสาพายิ้มกับจุ๋มปอยเด้งที่เมืองปทุมครับ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ จุ๋มพายิ้มนะคะ แบบมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง <laughs> คุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยจุ๋มมาพร้อมกับไอ้ไข่เยอะแยะเลยไหมคะมีไอ้ไข่นำทางเผื่อจะมีโชคมีลาภกับเขากันบ้าง <laughs> เขาบอกว่านะคะที่อำเภอลำลูกกาคลอง 13ค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหไอ้ไข่ fever อีกแล้วเจ้าค่ะโอ้โหจุ๋มจะพลาดได้ยังไงล่ะคะไปชมกันสิคะ
อาสาพายิ้มวันนี้จะพาเข้าวัดเข้าวา ไปวัดนิเทศราชประดิษฐ์ของ 13 จังหวัดปทุมธานี ไปไหว้พระไหว้เจ้าปิดทององค์รูปเหมือนตาไข่ที่พระอธิการทวีทรัพย์เจ้าอาวาสได้หล่อขึ้นเพื่อให้ญาติมากราบไหว้ขอโชคขอราบแต่ คุณป้าคะจกอะไรคะคุณป้า ล้วงล้วงแกว่งแกว่งเหมือนมีของดี
ก็พอดีมีตาไข่อยู่ที่วัดนี้ก็เลยอยากมาขอโชคขอลาภกับตาไข่ ก็เลยหยิบไข่ออกมา ได้ เลข43ก็กะว่าถูกแล้วก็จะมาร่วมทำบุญในวัดนี้อีกหรือไม่ก็มีกฐินพระป่าก็จะมาร่วมทำ
<laughs> เราก็นึกว่าอะไรก็ไหพาโชคทั้งล้วงทั้งจกกระดกมาเป็นเลขสิ่งเลขคอหวยจดกันให้ดีบอกเลยว่างวดนี้มีเฮนะจ๊ะ
โอ้ยไข่จ้าได้ยินไหมว่าจุ๋มขออะไร แม่ก็อยากมีโชคกับเขาบ้างนะสิคะโอ้ยจะได้ไหมเนี่ยงวดเนี้ย เอาคุณผู้ชมเจ้าค่ะจากเรื่องของไอ้ไข่นะคะ ไปดูเรื่องของหนูน้อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ เห็นแล้วคุณผู้ชมจะต้องยิ้มเลยค่ะ หนูตัวกระเปียกนิดเดียวสู้ไม่ถอยค่ะ เอาจะสู้อะไรล่ะคะต้องไปชมสิคะ
ตัวเล็กสู้สู้ตัวเล็กสู้ตายตัวเล็กไว้ลายสู้ตายสู้สู้ <laughs> ไปดูลีลาขาแดนรุ่นจิ๋วที่โยกย้ายใส่สะโพกไม่เกรงใจรุ่นพี่แบบว่าแดนข้ามรุ่นกันไปเลย เต้นแบดุเด็ดเผ็ดมัน ขนาดนี้แถวบ้านป้าเขาเรียกว่า เล็กพริกขี้หนูไปเลยนะจ๊ะ
โอ้ยท่าเป๊ะขนาดนั้นโอ้โหเก่งมากเลยลูกค้าแต่ว่าตอนนี้ป้าจุ๋มอะอยากจะเต้นแบบหนูบ้างแต่ขอไปซ้อมกันดีกว่าเผื่อพรุ่งนี้จะมาแข่งกับหนูบ้าง <laughs> จะไหวไหมเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ขอไปซ้อมเต้นก่อนดีกว่าเผื่อจะมาประชันกับหนูน้อยคนนี้นะเจ้าค่ะจุ๊บๆค่ะ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย